บทที่ 282 สัมผัส ถังซานมาหาจางห้าวซวนและพูดว่า อาจารย์ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดูการเดินทางของเราไปที่โคลอสเซียมสิ ฉันตกลงในนามของวิทยาลัย แต่คุณยังต้องระวังอีกประเด็นคือโคลอสเซียมไม่ใช่สถานที่ที่มีเมตตาและคุณก็ไม่สามารถมีเมตตาได้เช่นกัน เข้าใจไหมการใจดีกับศัตรูคือการทำร้ายตัวเองถังซานพยักหน้าอย่างจริงจัง ฉันเข้าใจไม่ต้องกังวล เอาล่ะเจ้าสามารถพาพวกเขาไปเตรียมตัวได้ เจ้าอาจจะไม่ได้ร่วมมือกันเป็นเวลานาน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของทุกคนเพิ่มขึ้น คุณต้องพาทุกคนมารู้จักกันมากขึ้นและฝึกฝนความร่วมมือมากขึ้น ในการต่อสู้แบบทีมต้องร่วมมือกัน สำคัญมาก ใช่ ถังซานพยักหน้าอีกครั้งและตกลงจางห้าวซวน ไม่ได้สั่งให้พวกเขาให้ความร่วมมือ อันที่จริงในเรื่องนี้เขาเชื่ออย่างสมบูรณ์ว่าถังซานจะไม่เลวร้ายไปกว่าตัวเขาเองหรือดีกว่าตัวเขาเองด้วยซ้ำ ปล่อยพวกเขาไปถังซานไม่เคยทำให้ตัวเองผิดหวัง ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันและรายชื่อผู้เล่น ประกอบกับความแข็งแกร่งที่ซ่อนเร้นของถังซานเขาควรจะสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ในโคลีเซียมได้ เพราะไม่มีผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าในสถานที่นั้นการต่อสู้ครั้งนี้ได้กระทบกระเทือนสถาบันไถ่ถอนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนเมื่อกวนหลงเจียงกลับมาที่ห้องของเขา จิตใจของเขาก็ค่อยๆสงบลงแม้ว่าเขาจะแพ้ในที่สาธารณะและใบหน้าของเขาดูหงุดหงิดเล็กน้อย เขายังคงต้องยอมรับความยอดเยี่ยมของเด็กเหล่านี้ และแม้แต่สาวกที่เขาส่งต่อด้วยตนเอง เขาก็มองเห็นไม่ชัดและถังซานก็เข้าสู่วิสัยทัศน์ของเขาอีกครั้ง ในปีที่แล้วจางห้าวซวนใช้ชื่อที่ปรึกษาถังซานเพียงอย่างเดียวและโดยพื้นฐานแล้วไม่อนุญาตให้ถังซานปรากฏในสถาบันไถ่ถอนดังนั้นผู้อำนวยการสอนของเขาจึงไม่รู้ว่าถังซานทำอะไรในปีนี้ แต่ดูจากสถานการณ์วันนี้ความแข็งแกร่งของถังซานน่าจะดีขึ้นมากระดับการแปลงร่างของเทพอสูรยังอยู่ที่7แต่เขาน่าจะไปถึงจุดสูงสุดที่7ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอันดับที่8อัตราการเติบโตนี้ดีมากเร็วเกินไปแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของถังซานจะเปลี่ยนไปมากในตอนนี้แต่ที่จริงแล้วเขาอายุแค่12ปีเขายังไม่อายุ13ปีเขามีความแข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือพลังจิตของเขาซึ่งแน่นอนว่าเป็นพลังวิญญาณของระดับ9และในขณะเดียวกันก็มีวิธีการปลดปล่อยพิเศษกวนหลงเจียงรู้ว่าอู่ปิงจี้และคนอื่นๆได้ฝึกฝนวิธีการเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของพวกเขา พวกเขากล่าวว่าถังซานสอนสิ่งนี้ในความเห็นของเขาสิ่งนี้น่าจะมาจากจางห้าวซวนซึ่งน่าจะมาจากสำนักงานใหญ่จางห้าวซวนไม่ได้บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้และไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะถามในตอนนี้ดูเหมือนว่าที่ระดับพลังวิญญาณความแข็งแกร่งของเด็กน้อยเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดจะไม่สามารถโจมตีเทพเจ้าได้หรือ คุณรู้สึกอย่างไร ประตูถูกผลักเปิดและจางฮ่าวซวนเดินเข้ามาจากด้านนอก มาเพื่อเยาะเย้ยข้า กวนหลงเจียงพูดอย่างโกรธเคือง จางฮ่าวซวนยิ้มและพูดว่า คุณกับฉันเป็นพี่น้องกันคุณหัวเราะเยาะอะไรถ้าคุณเปลี่ยนตำแหน่งของฉันวันนี้ คุณอาจไม่ชนะ ถ่อมตนอย่างนั้นหรือ กวนหลงเจียงเหลือบมองที่จางฮ่าวซวนแต่เขารู้ว่าการฝึกฝนของจางฮ่าวซวนได้มาถึงจุดสูงสุดของระดับที่ 9 แล้ว ในปีที่ผ่านมาความก้าวหน้าของจางฮ่าวซวนนั้นรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัดและน่าจะเป็นไปได้ที่จะไปถึงระดับพระเจ้ากวนหลงเจียงเองก็ทำงานหนักทำงานหนักแต่มีพรสวรรค์อยู่ที่นั่นเขารู้ว่ามันยากสำหรับเขาที่จะก้าวไปสู่ระดับพระเจ้าในชีวิตของเขานี่คือลูกศิษย์ทั้งหมดที่เราสอน ชิงดีกว่าสีน้ำเงินเราที่เป็นครูอยากเห็นไม่ใช่หรือ คุณควรภูมิใจกับมัน กวนหลงเจียงกล่าว แต่โคลอสเซียมยังเสี่ยงเกินไป มันเหมือนกับคำแนะนำของถังซานที่จะออกไปข้างนอกเพื่อต่อสู้จริง การต่อสู้ที่แท้จริงนั้นเร่งการเติบโตของนักเรียนของเรา ปล่อยให้พวกเขาไปและปล่อยให้พวกเขาลองโดยไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย เมื่อไหร่ที่เราจะช่วยเผ่าให้รอดจากไฟ กวนหลงเจียงถอนหายใจเบาๆและพูดว่า คุณอาจจะพูดถูกฉันเป็นคนหัวโบราณจริงๆ เด็กเหล่านี้ทำให้ฉันประหลาดใจอย่างมากในวันนี้ ฉันสงสัยมากว่าคุณสอนถังซานอย่างไรอายุน้อยจางฮ่าวซวนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันสอนฉันบอกได้เพียงว่าเขามีความสามารถมาก บางทีนี่อาจเป็นพรของพระเจ้าสำหรับมนุษย์อย่างเรากวนหลงเจียงมองเขาด้วยความประหลาดใจ คุณมีความคิดเห็นสูงเกี่ยวกับเขาหรือไม่จางฮ่าวซวนกล่าวว่า อย่างไรก็ตามความสำเร็จในอนาคตของเขาจะเหนือกว่าเรา ฉันมีความมั่นใจนี้ให้เวลาเขามากขึ้นและเขาจะส่องแสงระยิบระยับมากขึ้นอย่างแน่นอนกวนหลงเจียงกล่าวว่า ฉันหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ทำไมพลังสายเลือดของคุณจึงล้นออกมา คุณจะสูญเสียการควบคุมหรือไม่คุณบอกสำนักงานใหญ่หรือไม่ จางฮ่าวซวนกล่าวว่า พูดสิฉันเพิ่งเขียนไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อรอการตอบกลับกวนหลงเจียงอุทาน ฉันอิจฉาคุณจริงๆ คุณต้องสัมผัสโลกนั้นเดิมทีฉันคิดว่าคุณเหมือนฉันไม่สามารถสัมผัสโลกนั้นได้ จางฮ่าวซวนยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า คุณทำได้เชื่อฉันในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนกวนหลงเจียงกล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้ฉันรู้สึกว่าคุณอารมณ์ดีเป็นเพราะคุณกำลังจะก้าวหน้าหรือไม่จางฮ่าวซวนส่ายหัวและพูดว่า ไม่เหตุผลหลักคือเราอาจต้องล่าถอย แม้ว่าจะมีอันตรายใดๆในอนาคตเราก็ยังสามารถเก็บไฟเหล่านี้ไว้ได้ อย่าถามมากเกินไปฉันทำได้ อย่าบอกนะว่ารอฉันพังก่อนเดี๋ยวฉันค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลัง เฮ้ไว้ฉันจะถามใหม่นะ อะไร รู้สึกอย่างไรที่ถูกสังคมทุบตี ฮ่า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  จางฮ่าเวสวนกระพริบอย่างรวดเร็วท่ามกลางเสียงหัวเราะ และใบหน้าของกวนหลงเจียงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยความโกรธอูปิงจี้เจ้าเด็กตัวเหม็นคนนี้กล้าที่จะกดขี่ข่มเหงข้าและดูว่าข้าจะทำความสะอาดเขาอย่างไร อูปิงจี้ซึ่งไม่รู้ว่าเขากำลังจะกลายเป็นเป้าหมายในการระบายความโกรธของเขา ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องการต่อสู้กับถังซานและคนอื่นๆ พี่ใหญ่คุณควบคุมเข็มน้ำแข็งมากเกินไปแล้ว และอาจารย์กวนก็ถูกคุณกดทับเฉิงจื่อเฉิงชื่นชมอย่างแท้จริง อูบิงจี้ยิ้มและกล่าวว่า ในที่สุดการทำงานหนักในปีนี้ก็ไม่สูญเปล่า หลังจากที่ฉันฝึกตาวิเศษสีม่วงของเซียวถัง ฉันก็ก้าวหน้าในการควบคุมธาตุน้ำแข็งอย่างดี และจากนั้นฉันจึงควบคุมเข็มน้ำแข็งได้ มันนุ่มนวลขึ้น ถังซานกล่าวว่า นี่เป็นผลมาจากความพยายามของพี่ชายผู้ยิ่งใหญ่เอง ตอนนี้เราตัดสินใจไปที่โคลอสเซียมตามที่ครูบอก เราจำเป็นต้องฝึกความร่วมมือจริงๆ เราสามารถชนะ10 เกมติดต่อกันและเราจะได้รับสถานะเป็นขุนนางแล้วเราสามารถไปที่ลานบรรพบุรุษกับครูและดูได้ดวงตาของทุกคนเป็นประกายและวูบิงจี้กล่าวว่า คุณจัดการได้เราจะรับฟังคุณสำหรับถังซานพวกเขาทั้งหมดเชื่อมั่นหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากถังซานพวกเขาก็ไม่สามารถพัฒนาได้มากนักใน1 ปีถังซานกล่าวว่า สัปดาห์หน้าเราจะรวมตัวกันเพื่อฝึกฝนความร่วมมือ เดี๋ยวนะคุณหมายความว่าคุณต้องมีส่วนร่วมในการศึกษาหรือไม่ เขาไม่สามารถใช้การเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกในการต่อสู้ในวันนั้น บ้านเกิดเตือน ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ไม่เป็นไรความช่วยเหลือที่ลักสามารถก่อนการต่อสู้และมีวิธีอื่นๆในระหว่างการต่อสู้ฉันจะช่วยพี่ตู่ไปบรรจุตัวตนอื่นพลังจิตของพี่ตู่ไปตอนนี้เพียงพอแล้ว ฉันจะให้ของบางอย่างกับคุณและคุณจะใช้มันเพื่อร่วมมือกับเรา อาวุธลับดูใบพูดอย่างสงสัยถังซานส่ายหัวและพูดว่าอาวุธลับไม่สามารถเปิดเผยในโคลิเซียมได้ ก่อนหน้านี้เขาใช้อาวุธลับเพื่อช่วยเหมยกงจือโจมตีและฆ่าผู้มีอำนาจมากเกินไป แม้ว่าจะเป็นเวลา1 ปีแล้ว แต่ก็ไม่สามารถเปิด บทที่ 283 การต่อสู้ของสัตว์ร้าย แผ่นโลหะแต่ละแผ่นมีขนาดเท่ากับฝ่ามือ และโลหะที่ใช้ทำแผ่นโลหะมีความแตกต่างกัน ให้ความแวววาวต่างกันแผ่นหน้าทั้งหมดเป็นเพียงจุดเริ่มต้น อ่านสีขาวรู้สึกว่ามีพลังงานไหลเข้ามาแปลกมากเมื่อพิจารณาดีๆแผ่นโลหะทั้ง3แผ่นยังแกะสลักด้วยเส้นต่างๆซึ่งซับซ้อนมากและมีลักษณะตามธรรมชาติเสน่ห์ที่ยอดเยี่ยม นี่คือถังซานกล่าวว่ารูปแบบแต่ละรูปแบบสามารถไล่รูปแบบเวทมนต์ได้ ดังนั้นในระหว่างการต่อสู้คุณสามารถใช้รูปแบบเพื่อโยนรูปแบบเวทมนต์และช่วยเหลือเราจากด้านหลัง แต่ในกระบวนการไล่คุณมีซ่อนรูปแบบที่ดีอย่าแสดงคุณต้องทำให้คนนอกคิดว่าคุณคือผู้วิเศษที่สามารถไล่รูปแบบได้โดยตรง คุณเข้าใจที่ฉันหมายถึงอะไรฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับแผ่นหินก่อตัว ดูเหมือนว่ามีแผ่นรวบรวมวิญญาณที่มีค่ามาก แผ่นโลหะขนาดเล็กสามารถเปิดใช้งานรูปแบบการรวบรวมวิญญาณและช่วยให้ผู้ใช้ฝึกฝน มันแปลกมากแต่ราคาก็สูงมากเช่นกัน ถังซานไม่ได้อธิบายและยิ้ม ความแตกต่างทั้งสามนี้สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์วงเวท และผลที่ได้ก็เหนือกว่านั้นหลังจากอ่านพี่ไปฉันจะบอกวิธีใช้แยกกันตอนนี้เรามาก่อนดูการฝึกซ้อมบางอย่างตามลักษณะเฉพาะของเราในการแปลงร่างอสูรเทพจริงๆแล้วจะมีวิธีการร่วมมือมากมายความร่วมมือที่ดีจะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเราอย่างมากตอนนี้ถังซานเริ่มฝึกฝนวิธีการร่วมมือซึ่งกันและกันสำหรับทุกคน ตั้งแต่ตอนที่เขายังอ่อนแอในชีวิตก่อนหน้านี้ แง่มุมนี้คือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด นั่นคือเหตุผลที่เขามีความมั่นใจในทีมไฟท์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชนชั้นสูงของทวีปนางฟ้ามีความชัดเจนและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับสถานะของชนชั้นสูงในระดับสูง มีหลายสิ่งที่สะดวกกว่าในการจัดการ ทุกสิ่งที่ถังซานกำลังทำอยู่ในขณะนี้คือการพัฒนาความแข็งแกร่งของคู่หูของเขาในอนาคต และอีกอย่างคือการเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่ระดับเทพในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้จางห้าวซวนบุกทะลวงหรือไปที่ศาลบรรพบุรุษ เขากำลังมองหาโอกาสในเรื่องนี้ความก้าวหน้าของทุกคนไม่เล็กและการแปลงร่างเทพอสูรก็พัฒนาขึ้นด้วยความก้าวหน้าของจุดแข็งตามลำดับ ความร่วมมือซึ่งกันและกันอย่างรวดเร็วกลายเป็นความเข้าใจโดยปริยายผ่านการเรียกใช้งานอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามพวกเขาเคยต่อสู้ร่วมกันมามากก่อนหน้านี้และถังซานก็ไม่ยากที่จะสร้างสมดุลให้กับมันดูไบเริ่มใช้รูปแบบต่างๆถึงแม้ว่าจะเป็นการสัมผัสครั้งแรก แต่วิธีการใช้สิ่งนี้ง่ายเกินไปที่จะเรียนรู้ คือการกระตุ้นด้วยพลังแห่งเลือดแล้วใช้พลังจิตควบคุม พลังจิตของดูไบได้มาถึงขั้นที่ 9 แล้วเนื่องจากการสะสมของสวรรค์ วัตถุและสมบัติของดินต่างๆและอิทธิพลของสายเลือดจิ้งจอกสวรรค์ มันไม่ได้ด้อยกว่ายุควือบิงในแง่ของความแข็งแกร่งและควบคุมรูปแบบต่างๆค่อนข้างง่ายคียุนของเทียนหยูช่วยซ้อนความสามารถในอาเรผลค่อนข้างดีจริงๆเพียง3วันเท่านั้นมีความชำนาญในการเรียนรู้สีขาว ไม่ต้องพูดถึงว่ามีถังซานอยู่ตรงกลางของคำสั่งอูปิงจี้กลายเป็นจุดส่งออกที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทีม ถังซานรับผิดชอบการโจมตีระยะไกลโดยธรรมชาติจางเจ๋อปินรับผิดชอบการโจมตีทางอากาศบ้านเกิดและอูปิงจี้ยืนอยู่แถวหน้าด้วยกันและควบคุมพวกเขา เท่าที่ทีมของพวกเขามีความกังวลความสามารถในการควบคุมนั้นแข็งแกร่งที่สุดจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเวลาท้องฟ้าของจิ้งจอกการก่อตัวหรือธาตุน้ำแข็งของอูปิงจี้พวกเขาสามารถควบคุมได้ดีไม่ต้องพูดถึงถังซาน3ความสามารถที่ซ่อนอยู่คุณลักษณะอื่นของทีมของพวกเขาคือโดยทั่วไปแล้วพลังทางจิตวิญญาณของพวกเขามักจะเกินระดับการฝึกฝน นี่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมพวกเขาถึงสามารถชนะครูทั้งสามรวมถึงกวนหลงเจียงมาก่อน ด้วยพลังทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเป็นการสนับสนุน พวกเขาสามารถออกแรงของตนเองได้เหนือธรรมชาติผลกระทบทางจิตของดวงตาอสูรสีม่วงไม่เพียงแต่สามารถปลดปล่อยถังซานได้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงอีก4คนด้วยแต่พลังของพวกเขาแตกต่างกันดูไบแข็งแกร่งที่สุดนอกเหนือจากถังซานในแง่นี้และนี่คือวิธีการป้องกันตนเองที่สำคัญที่สุดของเขาด้วยกวนหลงเจียงไม่ได้หายใจไม่ออกนานเกินไปเมื่อถังซานและทั้งห้าวิ่งเข้ามาเขายังสังเกตเห็นความสามารถที่แท้จริงของเด็กเหล่านี้จากด้านข้าง พวกเขาไม่ได้ปิดบังการก่อตัวของกวนหลงเจียง คำอธิบายของถังซานนั้นง่ายมากและครูก็อธิบายให้อาจารย์ไปเอามาจากไหนไม่รู้ การผลักดันครูเมื่อมีบางสิ่งเกิดขึ้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย กวนหลงเจียงก็ไปหาจางห้าวซวนโดยเฉพาะสำหรับเรื่องนี้คิดว่าไม่มีใครพบและฉันไม่รู้ว่าจางห้าวซวนไปที่ไหนจางห้าวซวนไปที่หุบเขาทองเพื่อดูดซับพลังงานชีวิตและเตรียมการขั้นสุดท้ายสำหรับการพัฒนาของเขา พลังชีวิตที่แข็งแกร่งเพียงพอจะมีบทบาทสำคัญมากเมื่อเขาทะลุทะลวง ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม วูบิงจี้ถามถังซานจนกระทั่งค่ำ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า โดยทั่วไปไม่มีปัญหาพรุ่งนี้เราจะลงทะเบียนสำหรับอสูรในช่วงเวลาของการแข่งขันให้อยู่ในเมืองเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่จำเป็น ดี วูบิงจี้ยักหน้าเขาเข้าใจความหมายของถังซานและชัยชนะของพวกเขาในการต่อสู้แบบทีมจะเป็นที่สังเกตของทุกฝ่ายอย่างแน่นอน หากพวกเขากลับมาที่สถาบันไถ่ถอนทุกวันมันจะสร้างปัญหาให้กับสถาบันได้ง่าย พักผ่อนพักผ่อนเหนื่อยแทบตาย อันไปนั่งลงบนพื้นและเช็ดเหงื่อที่ไม่มีอยู่จริงบนหน้าผากของเขา บ้านเกิดบ่นว่า คุณแค่ยืนเฉยๆไม่มีอะไรต้องเหนื่อย ก็หัวใจมันเหนื่อย ดูไบยิ้มแล้วพูดว่า ในฐานะที่เป็นสมองของทั้งทีมจิตใจของฉันมันราคาเท่าไหร่ ตังเจ๋อปินถากถางอย่างไร้ความปราณี แล้วใบหน้าของคุณละใบหน้าของคุณละคุณยังมีสมองอยู่ฉันคิดว่าคุณเป็นรังแค คือแม้ว่าจะเป็นรังแคฉันก็คือรังแคของเซียวถังเซียวถังใช่ไหมโอ้ทำไมเธอไม่บอกว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงล่ะถ้าเป็นผู้หญิงฉันจะไล่ตามเสี่ยวถังและทำมันภรรยาของเขาเมื่อเห็นใบหน้าของถังซานเปลี่ยนเป็นสีเข้มดูไบก็ลุกขึ้นและวิ่งหนีไปพร้อมกับหัวเราะฉันสัมผัสถังซานในบ้านเกิดของฉันคุณต้องระวังคุณยังเด็กแต่อย่าได้รับผลกระทบจากการอ่านสีขาว เต้าคิดมากแล้ว ถังซานผลักเขาออกไปอย่างโกรธเคือง พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ลงทะเบียน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นทั้งห้าคนมารวมตัวกันอีกครั้งและเมื่อพวกเขาจากไปพวกเขาก็ได้พบกับคณบดีฝ่ายการศึกษา คุณกวนกวนหลงเจียงมองไปที่คนทั้งห้าที่จัดกระเป๋าและความกังวลในดวงตาของเขาไม่สามารถปกปิดได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดวงตาของเขาตกลงไปที่ร่างของอูปิงจี้เขาก็เขินอายมากขึ้น คุณคิดเกี่ยวกับมันจริงๆหรือมันสายไปแล้วที่จะเสียใจในตอนนี้ กวนหลงเจียงกล่าวอย่างเคร่งขรึมห้าคนพยักหน้าเกือบจะพร้อมๆกันวูปิงจี้กล่าวว่าอาจารย์ไม่ต้องกังวลเราจะชนะโดยเร็วที่สุดและเราจะกลับมาเชื่อเราเรามั่นใจนกอินทรีหนุ่มต้องกางปีกจึงจะโบยบินได้จริงๆสูงนี่คือบททดสอบที่สำคัญสำหรับเราเป็นความจริงที่ลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือคุณต้องรู้ว่าราคาของการสูญเสียคือชีวิตกวนหลงเจียงรู้เรื่องการต่อสู้ของอสูรซึ่งเกือบจะเป็นการต่อสู้เพื่อผู้แพ้ใครก็ตามที่กล้าเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมไม่ใช่คนสิ้นหวังพวกเขาล้วนเป็นนักพนันและความแข็งแกร่งโดยรวมของการต่อสู้แบบทีมนั้นสูงกว่าระดับการรบเดี่ยวมากกว่าหนึ่งระดับอย่างไรก็ตามไม่มีการรับประกันว่าจะไม่มีใครเข้าร่วมการต่อสู้แบบนี้การต่อสู้ดังนั้นทุกการต่อสู้ที่พวกเขาเผชิญคือการต่อสู้ที่ดุเดือดอาจารย์กวนฉันจะพาทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยถังซานพูดอย่างจริงจังถูไปพยักหน้าและพูดว่า ใช่ตัดสินจากโชคแล้วเราอยู่ในสีแดง ไปกันเถอะไปกันเถอะอย่าทำให้ฉันโกรธที่นี่ กวนหลงเจียงโบกมือ ทั้งห้าคนทำความเคารพเขาแล้วหันหลังเดินจากไป